ร้านมึงอ่ะมีอะไรน่าแดกมั่ง
ก็น่าทานทุกอย่างแหละครับ
<laughs> นี่นะ พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ กูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
<laughs> พูดแดกเหรอพูดแดกเหรอฮะมึงพูดแดกกับใคร มึงไปเอาเบียร์มาขวดสิ เฮ้ย อันนี้เลย เย็นเย็นนะ
เดี๋ยวใส่น้ำแข็งเย็นแน่แน่ มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เฮ้ย มึงเด็กที่ไหนวะ
ลาดลีครับ
เอา มึงเด็กลาดลีเหรอ
ครับ
แล้วทำไมไม่บอก คนบ้านเดียวกันเอาคนละครึ่ง เอาเลย แล้วทำไมไม่บอกวะว่าบ้านมึงอยู่ลาดลี เออ อยู่อำเภออะไร
โพรามครับ
ฮะ แล้วโรงเรียนที่ไหน
โพธาครับ
สัตว์เอ้ยมึงเรียนโรงเรียนเดียวกูเลยนะเนี่ย แล้วทำไมไม่บอกวะว่ามึงเรียนโรงเรียนโพธาหมดแก้ว ทีหลังบอกสิวะว่าเรียนอยู่โพธา ศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกัน ปึก
ถ้ากูกลับโพรามนะกูจะถามชาวบ้านเลยว่ามีไอ้เหี้ยนั่นอยู่ด้วยหรือเปล่า โอ้โห แม่งตบหัวกูซะระบมเลย
เฮ้ยเมฆถึงบ้านกูละ ส่วนมึงอะ ระวังนะเว้ย
ระวังอะไรของมึง อ๋อที่ชาวบ้านเขากลัวกันน่ะเหรอ
นั่นแหละ
ทุยเป็นกันทั้งตลาด ไปกลัวอะไรวะผงผีมีที่ไหนวะให้มาหลอกกูทีเถอะถ้าเป็นผีเด็กนะกูจะเตะให้คว่ำเลย ถ้าเป็นผีผู้หญิงด้วยกูจะปั้มทำเมียแม่งเลย
เหรอ
ผีไอ้ผี เฮ้ย ว่างอะช่วยมาหลอกไปเถอะ เหงา แม่งเอ้ยฟันเหยิน เชิญ
จะปั้มฉันเหรอ
ใครจะไปกล้ากูเปิดมีไปอย่างนั้นแหละ
อย่าเตะนะ
มาสองฝั่งเลยฝั่งเดียวก็ขี้แตกแล้ว